สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า My Cat girl Maid นั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวเกมนี้นี่ครับผมจะเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งนี่ครับผมที่เก็บแมวจรจัดตัวหนึ่งเนี่ยมาเลี้ยงเนี่ยครับผมแต่กลายเป็นว่าแมวจรจัดนั้นไม่ใช่แมวธรรมดานั่นเองนะครับผมเป็นแมวจากอีกโลกหนึ่งที่เธอเนี่ยสามารถกลายร่างกายของตัวเองเนี่ยให้กลายเป็นมนุษย์ครึ่งคนครึ่งแมวได้นั่นเองนะครับผมเรื่องราวของเรากับเธอจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในบ้านหลังนี้ก็เดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันเลยนั่นเองนะครับผม ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับผมหน้าของตัวเกมนี้นะครับผมจะเป็นแนวเกมแบบว่า Light Novel นั่นเองนะครับผมคืออ่านไปเรื่อยๆแล้วก็เลือก choice ตอบคำถามอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมก็จะมีภาพขยับบ้างบางฉากนั่นเองนะครับแบบเป็นเฟรมต่อเฟรมอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมก็จะไม่มีเสียงพากย์ของสาวๆอยู่ในเกมด้วยนั่นเองนะครับจะมีแค่ด้านของเสียง BGM ที่ประกอบของแต่ละฉากเท่านั้นเองนะครับผมหน้าของเสียงพากย์ของตัวละครจะไม่มีนั่นเองนะฮะซึ่งตัวเกมนี้นะครับผมมีแค่ด้านของภาษาอังกฤษเท่านั้นนั่นเองนะครับผมไม่มีภาษาไทยหรือภาษาอื่นเลยนะมีแต่ภาษาอังกฤษล้วนเลยนะครับผมในเกมนี้นั่นเองนะครับผมใครไม่เก่งคือสามารถใช้แอปแปลภาษาแต่ละคำอธิบายได้นะแต่ว่าได้ใช้ค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงเนาะผมแนะนำให้คนที่แบบเก่งอังกฤษหรือพอแปลได้เล่นเกมนี้ดีกว่านั่นเองเนี่ยผมเพราะตัวเกมเป็น light novel บอกเลยแบบด้านของบทความบทพูดอะไรพวกเนี้ยมีแต่ภาษาอังกฤษล้วนเลยนั่นเองผมและเป็น light novel ด้วยคือมันเน้นแต่อ่านอย่างเดียวเลยนะครับด้านของ gameplay อาจจะไม่ค่อยมีไม่มีเลยก็ว่าได้นะครับผมแค่มีแค่อ่านเนื้อเรื่องแล้วก็เลือก choice ที่เราจะให้มันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมนี้ก็จะมีอยู่ประมาณ 2-3 ฉากจบได้นั่นเองนะครับผมก็จะมีฉากจบแบบ happy กับ bad end อะไรพวกนี้ด้วยนั่นเองนะครับก็เลือก choice ให้ดีแล้วกันเนาะ ซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยผมเขาพัฒนามาตั้งแต่ปี 2021 แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็จบไปตั้งแต่ปีนู้นแล้วนั่นเองเนี่ยผ่านมาสักประมาณ4 ปีแล้วนั่นเองนะครับผมแต่เขาหยุดพัฒนามาตั้งนานแล้วเนาะซึ่งตัวเกมนี้เป็นเวอร์ชันสมบูรณ์แบบแล้วนั่นเองนะครับผมมีฉากจบมีอะไรครบถ้วนหมดทุกอย่างแล้วเนาะ และตัวเกมนี้มีทั้งไฟล์ APK แล้วก็ไฟล์บน PC นั่นเองนะครับผมและทั้งบน PC แล้วก็บน Android ได้เลยนั่นเองนะครับผมเป็นไฟล์ APK เราติดตั้งเล่นเลยนั่นเองนะฮะ ซึ่งเรื่องของตัวเกมจะเป็นแนวอบอุ่นหัวใจแนวแบบ healing หัวใจเนาะเป็นการใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับสาวคนหนึ่งที่เป็นสาวแมวนั่นเองนะครับผมประมาณนั้น สำหรับใครชอบแนว love comedy หวานๆอะไรเงี้ยเกมนี้จะเหมาะสำหรับทุกท่านได้เลยนั่นเองนะฮะ แต่ว่าอาจจะอ่านเหนื่อยตาแฉะนิดนึงนะเพราะว่ามีแต่บทสนทนาเยอะแยะไปหมดเลยนั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้นั่นเองนะฮะ โอเคมาเดี๋ยวเข้าไปดูกันในเกมดีกว่าว่าในเรื่องของเกมเนี่ยเป็นคร่าวๆประมาณไหนแล้วกันนั่นเองนะครับผมพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวรับชมพร้อมกันเลยนะครับ ในเรื่องของตัวเกมนี้ผมจะกล่าวถึงตัวละครเราเนี่ยผมที่เป็นพนักงานออฟฟิศนั่นเองนะครับผมที่เขาเนี่ยกำลังกลับบ้านอยู่นั่นเองนะครับผมบังเอิญมาเจอด้านของแมวตัวหนึ่งที่เหมือนกำลังถูกรถชนมาเนี่ยผมบาดเจ็บสาหัสมากเลยนั่นเองนะครับเขาเลือกที่จะพาแมวตัวนั้นเนี่ยไปรักษาที่ห้องพยาบาลหรือว่า พวกสัตวแพทย์อะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งอาการของเธอเขาจะล่อแร่มากเลยนะครับเพราะเป็นแมวที่ถูกรถชนมาโอกาสที่รอดชีวิตเนี่ยคือต่ำมากนั่นเองนะครับผมพอหมอรักษาอาการให้เสร็จปั๊บเนี่ยก็ต้องอยู่ที่ด้านของตัวแมวเองว่าจะแบบว่าสามารถจะฟื้นฟูกลับมาได้มากแค่ไหนนั่นเองครับผมซึ่งเขาไม่อยากจะปล่อยให้มันแบบว่านอนตายตรงนี้เขาเลือกที่จะเอามันมากลับมาที่บ้านด้วยนั่นเองนะครับผมแล้วคอยเลี้ยงดูให้อาหารการกินอาบน้ำอาบท่าให้ในขณะที่แมวตัวนี้ได้รับบาดเจ็บอยู่นั่นเองนะฮะ จนเวลาผ่านไป 2-3 วันนั่นเองนะครับจนกระทั่งตอนเช้าตรู่นี้ครับผมเราบังเอิญเห็นหญิงสาวคนหนึ่งเหมือนไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรอยู่เดินเตะๆไปตามบ้านนั่นเองครับบ้านของเราเลยนั่นเองนะครับซึ่งเราก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาทันทีนะเพราะว่าเห็นสาวแบบว่าหูแมวหางแมวแบบล่อนจ้อนนั่นเองนะครับผมเราเลยตื่นขึ้นมาเอ๊ะนี่เธอเป็นใครเนี่ยจากบทสนทนาที่เราคุยกันกับเธอได้เองนะครับผมกับเธอเนี่ยกำลังจะออกจากบ้านหลังนี้แล้วได้เองนะครับผมเพราะด้านของสุขภาพของเธอร่างกายของเธอเนี่ยเริ่มที่จะขยับได้แล้วเธอเลยไม่อยากจะรบกวนเรามากเกินไปแล้วก็ไม่อยากให้รู้ตัวตนจริงของเธอนั่นเองว่าเธอเป็นใครอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมเลือกที่จะรีบจะออกไปจากบ้านหลังนี้นั่นเองนะครับผมแต่เธอเนี่ยยังอยากจะมองหน้าเราครั้งสุดท้ายก่อนที่จะออกจากบ้านหลังนี้ไปนั่นเองนะครับผมเธอทำการจ้องมองเราตอนเราหลับอยู่นั่นเองนะครับผมซึ่งจังหวะนั้นเองนะครับผมทำให้เราเนี่ยบังเอิญตื่นขึ้นมาพอดีนั่นเองนะครับผมทำให้เราเนี่ยประจวบเหมาะกับเจอกับเธอพอดีนั่นเองนี่ฮะทำให้เธอเลิ่กลั่กก็ทำตัวไม่ถูกนะครับผมเธอเลยแก้ตัวว่านี่เป็นแค่ความฝันเท่านั้นนะเธอหลับไปได้เลยนะนายนะอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับผมแกล้งว่าเป็นเขาให้กับฝันนะครับผมแต่เราเนี่ยจะเชื่อเหรอเรื่องแบบนี้นั่นเองนะครับผมทำให้เธอสารภาพบาปทั้งหมดออกมาเนี่ยว่าเธอเนี่ยไม่ใช่เป็นแมวธรรมดาเธอเป็นแมวอีกจากอีกโลกหนึ่งนั่นเองนะครับผมเป็นอีกโลกหนึ่งของจากต่างโลกอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมซึ่งทุกคนเนี่ยต่างมาที่นี่มักจะแปลปลอมตัวหรือว่าอะไรพวกนี้มานั่นเองครับผมแปลเป็นแมวบ้างหรือไม่ก็ปิดหูบ้างอะไรไม่ให้มนุษย์เนี่ยรู้ถึงความตัวตนของพวกเธอนั่นเองนะครับผมซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกเนี่ยผมที่เธอเนี่ยบังเอิญปรากฏตัวต่อหน้าเราเข้าให้นั่นเองนะครับผมซึ่งกฎการที่ห้ามเปิดเผยตัวตนเนี่ยเป็นกฎข้อแรกของอาณาจักรของเธอเลยนั่นเองนะครับผมห้ามให้มนุษย์รู้ถึงการมาอยู่ตัวตนของตัวละครเรานั่นเองนะครับผมแต่ว่าเธอเนี่ยดันหลุดเจอไปแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็รีบหาเสื้อผ้าให้เธอมาใส่นั่นเองนะครับผมแล้วก็พูดคุยกับเธอนะว่าเธอจะเอายังไงต่ออะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับผมเพราะเธอออกไปข้างนอกเนี่ยเธอก็ไม่มีที่อยู่ที่จะไปแล้วด้วยเธออยากอยู่ที่นี่ต่อไหมอะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเธอก็รู้สึกเกรงใจแต่เธอก็แบบอยู่ด้วยก็ได้ไงก็ไม่มีที่ไปแล้วแถมเธอก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยทำงานบ้านทำอะไรให้ด้วยแล้วกันเนาะเพื่อเป็นการค่าตอบแทนอะไรอย่างงี้นั่นเองนะครับ ซึ่งพอเราคุยตกลงกับเธอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเราก็ออกไปทำงานข้างนอกนั่นเองนะครับผมพร้อมกับตกใจนิดหน่อยกับสิ่งที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับผมซึ่งภาพก็จะตัดมาสู่ด้านของเธอนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอมีชื่อว่าซินเทียนั่นเองนะครับผมซึ่งเธอเนี่ยบอกรับปากว่าจะทำงานบ้านให้แต่ที่จริงแล้วเนี่ยเธอทำงานบ้านไม่เป็นเลยนั่นเองนะฮะ แต่เราก็ได้สอนเรื่องของคอมพิวเตอร์ให้เธอเนาะว่าเธอสามารถหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตได้เลยนั่นเองนะครับผมมีข้อมูลต่างๆที่เธอเนี่ยสามารถที่จะค้นคว้าหาความรู้จากตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมเธอเริ่มที่จะค้นคว้าหาการแบบว่าทำความสะอาดเอาขยะไปทิ้งหรือ ซักเสื้อผ้าอะไรนี้ตามอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับผมจนเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ยผมเราก็เริ่มที่ใช้ชีวิตประจำวันกับเธอไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมจนเราพาเธอไปออกไปข้างนอกบ้างนะครับผมไปซื้อกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยผมไปเจอเพื่อนของเราบ้างหรือเจอใครต่างๆนานามากนั่นเองนะครับผม แล้วก็มีด้านของพี่สาวของซินเทียด้วยนะครับผมโผล่มาบ้างนั่นเองนะครับซึ่งเธอก็เป็นแมวเหมือนกันนะครับผมซึ่งเราก็บังเอิญเจอกับเธอเหมือนกันแล้วก็มีเพื่อนข้างบ้านอีกเนี่ยครับผมแล้วก็มีด้านของเมดประจำตัวของเธอด้วยที่มาแวะเวียนมาหาเธอนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีเหตุการณ์สำคัญเนี่ยเกิดขึ้นมากมายในภายในเกมนั่นเองนะฮะ เราก็ได้พาด้านของซินเทียเนี่ยไปเที่ยวนอกโลกมากขึ้นนั่นเองนะครับผมด้านของการไปด้านของทะเลทรายไปชายหาดอะไรพวกนี้เราไปเที่ยวเล่นด้วยกันทำให้เธอเนี่ยมีความสุขมากขึ้นในการที่อยู่โลกใบนี้นั่นเองนะครับผม จนกระทั่งมีฉากดราม่าหนึ่งเริ่มเกิดขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับผมด้านของอาณาจักรของเธอเนี่ยได้เชิญด้านของให้เธอเนี่ยกลับไปที่โลกของเธอได้แล้วนั่นเองนะครับผมก็มี maid อีกคนนึงเป็น maid แมวที่แบบว่าคอย อยู่เคียงข้างเธอของซินเทียเนี่ยมาโดยตลอดนั่นเองนะครับผมเธอบอกว่าถึงเวลาที่ท่านเนี่ยต้องกลับอาณาจักรได้แล้วเนี่ยผมซึ่งทำให้เรารู้ว่าด้านของซินเทียเนี่ยไม่ใช่แมวจรจัดทั่วไปหรือแมวปกตินั่นเองเนี่ยผมเธอเป็นราชินีเอ้ยใช่ราชินีป่ะไม่ใช่ดิเหมือนจะเป็น องค์หญิงประมาณนั้นนั่นเองนะอยู่ในอาณาจักรของอีกโลกหนึ่งนั่นเองนะครับผมซึ่งด้านของ maid ตัวเนี้ยให้เชิญให้เธอเนี่ยรีบกลับไปที่โลกนั้นได้แล้วนั่นเองนะครับผม พอเธอกลับไปที่โลกนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกเหงามากเลยเนี่ยผมเพราะอยู่บ้านหลังนี้จากที่ที่มันเคยเงียบเหงามาโดยตลอดเนี่ยผมจนเธอมาอยู่ที่นี่ทำให้โลกของเราเนี่ยเปลี่ยนไปมากนั่นเองนะครับผมทั้งความรักความเอาใจใส่ต่างๆเนี่ยอยู่กับเธอมันทำให้เรารู้สึก happy มากนั่นเองเนี่ยผมเราเลยอยากจะเอาเธอเนี่ยกลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับผมเลยเข้าไปหาเพื่อนของเธอนั่นเองเพื่อให้เขาเนี่ยพาเรากลับไปที่อีกโลกนึงที่เธออยู่นั่นเองนะฮะ ซึ่งเพื่อนของเธอก็เป็นอัศวินอยู่ที่นี่ด้วยนั่นเองนะครับผมเขาเลยพาเราเนี่ยไปหาซินเทียได้นั่นเองนะครับผม ท้ายสุดแล้วบทสนทนาที่เราคุยกันมาตลอดเนี่ยผมพยายามที่จะ ชวนซินเทียกลับมาที่โลกของเราเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบทสนทนาเป็นประมาณไหนนะเพราะว่าบทสนทนาค่อนข้างจะยาวนานมากผมเลยไม่รู้เนื้อเรื่องนะว่าแบบว่ามันเป็นประมาณยังไงเนาะแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยซินเทียก็กลับมาที่โลกของเราแล้วก็ชีวิตอยู่กับเราต่อตรงนี้ตลอดไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีด้านของฉากที่เรามีอะไรด้วยกันแล้วก็ happy birthday ด้วยกันแล้วก็แบบจูบแก้มด้วยกันแล้วก็มีอะไรด้วยกันตรงที่บ้านของเราเลยนั่นเองนะครับผมและชีวิตต่อจากนี้ก็คือเป็นชีวิตที่เราใช้ชีวิตประจำวันอยู่กับซินเทียตลอดไปนั่นเองนะครับผมก็ได้เป็นฉากจบ happy ending ฉากจบที่1นั่นเองนะครับผมในการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ต่อไปกับซินเทียนั่นเองนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าด้านของอาณาจักรของเธอจะเป็นยังไงต่อนะเพราะองค์หญิงก็กลับอยู่ที่โลกนี้แล้วด้านของบ้านเมืองที่นู่นจะเป็นยังไงต่อบ้างก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนั่นเองนะฮะสำหรับเกมก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะผมอาจจะอ่านข้ามๆไปบ้างหรือข้ามบทสนทนาบางอย่างไปบ้างก็ขออภัยด้วยกันเนาะอันนี้เป็นบทสรุปคร่าวๆที่ผมอ่านมานั่นเองนะครับผมเพราะบทของสนทนาของตัวเกมมันค่อนข้างยาวยืดแล้วก็เรื่องค่อนข้างจะยืดยาวมากเลยนั่นเองนะครับผมแถมบทสนทนา dialogue เนี่ยแบบโอ้โหฟอนต์อ่านภาษาอังกฤษเนี่ยแบบโคตรเยอะเลยนั่นเองนะครับผมกว่าจะอ่านได้หมดนี่ยาวนานมากเลยนั่นเองนะฮะเพราะงั้นทุกคนจะเห็นได้เลยจากฉากที่ทุกคนดูอยู่ตอนนี้คือผมกดคลิกรัวๆเลยนั่นเองนะครับผมจะอ่านแค่ตอนได้ของมี choice ให้เลือกเท่านั้นเองนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าหากใครอยากจะเสพได้ของในเรื่องตัวเกมก็ลองเอาไปอ่านดูได้เลยนั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้าใครจะมาเสพเรื่องของฉาก H หรือฉากอย่างว่าเนี่ยแบบ มันก็มีอยู่บ้างเลยนะประมาณ 4-5 ฉากนะครับผมแต่ว่าตัวเกมจะเน้นแบบว่าแนวอ่านในเรื่องซะมากกว่านั่นเองนะครับผมเป็น dialogue แบบยาวมากนั่นเองนะครับผมใครชอบแบบว่าแนวอ่านเนื้อเรื่องแนว love comedy หวานๆชิลๆอ่านได้เลยก็คือแนะนำเกมนี้เลยนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าใครอยากจะเล่นแบบว่าฉากอย่างว่าอย่างเดียวอยากจะเสพฉาก H อะไรเงี้ยคือเกมนี้มันจะไม่ได้ค่อยเสิร์ฟฉากนั้นเยอะมากเท่าไหร่นั่นเองนะครับผมมันจะเน้นแบบบิวบรรยากาศแล้วก็ให้เราสนิทสนมกับซินเทียเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมสำหรับใครสนใจลองเล่นตัวเกมนี้นะครับผมอยากเสพบรรยากาศเกมอย่างนี้เนาะก็ลองโหลดได้ที่ Twitter และไปที่ Discord ได้เลยนั่นเองครับเกมที่ 610 นั่นเองนะครับผมขนาดไฟล์ที่ประมาณ 317 เมกนั่นเองนะครับผมในทั้งบน PC แล้วก็บน Android เลยนั่นเองนะฮะ หากใครชอบดูเกมนี้ไงก็ฝากกดหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับผมวิดีโอหน้าเป็นอะไรต่อไปเราตามชมได้เลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะครับ
ฉันเห็นเธอนานแล้
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป